สวัสดี วันนี้เราจะไปไหนกัน เราจะไปถามใครอะ วันนี้เราจะไปหาจอร์จกันค่ะ น้องมาทำงานแล้วนะคะ น้องได้งานทำแล้ว น้องเริ่มงานตั้งแต่วันที่ 5 แล้วค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 12 น้องย้ายปั๊มแล้วนะคะ จากวัดคูหาสวรรค์มาเป็นปั๊มเชลแยกต้นหว้า หรือว่าข้างๆโลตัสท่าทอง วันนี้ไม่ได้บอกนางนะว่าจะมาหานางอะ แต่พอดีมาทำธุระไง มาขอประวัติให้ลูกค้า ตัวดาขายประกันเนาะ ดาก็เลยแวะมาหามันโดยไม่บอกมันดีกว่า เดี๋ยวเข้าไปดูว่ามันกำลังทำอะไรอยู่ ปั๊มข้างหน้าเนี่ยค่ะ เห็นรูปหอยไหม หอยเชลล์ อ่ะ ไป ปิดกระจกรถก่อน นางนั่งอยู่กับผู้จัดการนะคะ เห็นจอร์จไหม แต่ดิ บีบแตร บีบแตร สวัสดีค่ะ <laughs> เอ้ย
เฮ้ย อู้ สิถีบบอกแม่นเสย
น่ะ สิเป็นลมด้วยเนี่ย
เออ อย่าว่าแต่ข่อยถอดเบิ่งได้เพียงผู้จัดการกูนะ
น่ะ
เหงื่อแตกก็แล้วบ่แล้วเหลืองพร้อมหน้าแล้ว
อัดคลิปเราบอก FC ดิ เขาตามหากันสิตาย ไปอยู่ไส เฮ็ดอีหยัง
เขาเกือบจะเอาน้ำหยอดมวยข่อยแล้ว เบ้นไปเอาใบเตยมาเนาะ
เอ้ย
แล่นไปเอาใบเตยให้แน่ เดี๋ยวกูต่อยหน้าแหกเอายอด
<laughs>
แน่ๆ อะไรครับเนี่ย
อะไรครับเนี่ย ตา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  โอ๊ย ไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่ดิ
อ๋อ เออเนาะ
เฮ็ด
ปาด บ่ได้กลับบ้านจนบางอย่างตัว
เฮ็ดเป็นบ่น่ะ
เป็นทั้งหมดนั่นน่ะยาย ไม่มีเติมชั่วโมงเลย ตังค์สิแตกเข้าก็ไม่มี ไปซื้อไก่ย่างไม้ละ 5 บาท 20 บาท ข้าวเหนียว 5 บาท
โอ้
ให้บอก โอ้ย ข้าวเหนียว 5 บาทเป็นจังไหนฮู้บ่
แต่จะสิโตนแท้ เฮ็ดงานเริ่มแรกตังค์บ่มี ไอ้เดี๋ยวนะ
ไอ้ยา ผู้ดังกระบาลแท้กว่า พี่เก๋บอกว่าอย่าดมนะ เดี๋ยวจมูกบานว่าซั่นนะ
ไอ้มามือแย่ตัวมาดม
โอ้ แม่จิ๊ก
ไปเติมลมให้แน่
รออะไรกันเนี่ย ข่อยน่ะร้อย